ไปครับมื้อนี้ หอดรอบแล้ว นี่ก่อนย่าง ย่าง8 มีดแต่พอเอียง โอ้ยลูกเสือวางเห็นบ่ ติดขี้ดิน เนี่ยมาต้องผลน้ำแน่200 โลก็ว่าเก่งแล้วย่างบ่ออก ได้ฉีดปุ๋ยแล้วมื้ออื่น ฮอดว่า200 โลลุงเสือ
ได้อยู่
ได้บ่เขาว่าบ่ฮอดแล้ว
คิดว่า300
300มันสิมาแต่ไส300
แต่เบิ่งบ่เชื่อ
ยาง แน่นดีครับ มันสิ300มาแต่ไส
เดี๋ยวรอดูอีกทีตอนสั่ง
ตอนสั่งเขามันเบาหมดแล้วตอนเก็บสิมัน เมื่อย ฮอด300 โลก็ ถือว่าบุญเด้อ200โลก็ยัง200ก็ถึงยากอยู่
เบิ่งน้ำยางมันดันขึ้นมา
นี่บ่ นี่มันบ่ได้ดันเด้มันเหี่ย มันบ่ถือกล่อง คือลิ้นมัน หนักแต่ในเจ้าของ ขึ้นตาสั่งเขามันก็เบายงๆ ไก่เคียใส่ขี้ดินเบิด200เพียงๆละคันฮอด แต่ราคาดีอยู่ โลละ เท่าไหร่ก็
31 บาท
31 31 บาทก็
ย่างหมาดย่างค้างคืน
พอได้อยู่31 คันลงก็อย่าหลุดสัก30 28เนาะ คืออยู่ ว้าใกล้ๆเนาะ
โซ่เนี่ยก่อนงาม
โซ่อยู่บ่ ว่างดากมันใส่ขี้ดินนี่อยากโซ่อยู่ เอ้ย มันติดแล้วมันบ่ออกเลย เสียงนกเขาขัน
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้สิเมื่อยล่ะ ใกล้สิเบิดแห้งละ สิเบิดแห้งแล้ว